ผู้ชมไปที่แคมป์คนงานก่อสร้างนะครับที่สมุทรปราการกันสักหน่อยแล้วครับเพราะว่ามีเหตุวิวาทกันน้องแนส
ค่ะ
ทะเลาะกัน
อืม
ในแคมป์เลยนะครับคุณผู้ชมช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยละครับมันมีเรื่องผลประโยชน์อะไรในแคมป์คนงานหรือไม่นี่
ค่ะ
ตำรวจเข้ามาคนงานก็อยู่ในแคมป์กันมากนะครับตำรวจพระประแดงครับคุณผู้ชมตรวจสอบเหตุคนวิวาทกันคนตีกันในแคมป์ก่อสร้างที่ซอยสุขสวัสดิ์39นะครับ
อืม
ตอนนี้ต้องมาชี้นี่แล้วดูฮะนุ่งกระโจมอกเลยนะนุ่งผ้าถุงกันมาเลยนะ
ค่ะ อืม
พอมีเหตุการณ์วุ่นวายแล้วก็เนี่ยครับมีเลือดไหลด้วยนะ
ค่ะ
เลือดหยดด้วยนะพบผู้บาดเจ็บถึง5คนนะครับเป็นผู้หญิง2คนในจำนวนนี้กำลังตั้งครรภ์5 เดือนด้วยแล้วเนี่ย
อือๆ
ถือมีดไหมตำรวจนี่ตำรวจคะมีดเนี่ยค่ะมีดอิโต้ค่ะเนี่ยครับเพราะว่าเธอเนี่ยถูกปาขวดถูกท้องกับลำตัวและชายอีก3คนสภาพมีแผลถลอกตามใบหน้าถูกมีดบาดนิ้วเขียวช้ำตามร่างกายด้วยนะครับ
ค่ะ
ยกเว้นนายสวรรค์โสวงวัย44 ปีโดนเตะใบหน้ากรามหักเลยอ่ะ
โอ้โฮ
โหนี่หนักเลยนะ
หนักมาก
ถึงกรามหักอ่ะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปขณะที่คนที่ท้องนะครับ5 เดือนนางสาวพันนิพาเธอเป็นคนเจ็บด้วย
ค่ะ
เธอบอกว่าเธอกับคนเจ็บทั้งหมดเนี่ยไปคนงานก่อสร้างก่อนเกิดเหตุกำลังซักผ้าอยู่กับพี่สาวอยู่ด้านหลังนี่แหละนะครับที่เสียงคนทะเลาะกันดังมาจากในวงแต่เป็นวงไฮโลน้องแนส
อ้าว
กำลังเขย่าเขย่ากันอยู่
อ๋อ
นะครับเลยวิ่งไปดูเห็นคนกำลังตีกันเลยเข้าห้ามไงเพราะมีสามีตัวเองอยู่ในนั้นด้วย
ค่ะ
เกรงว่าจะโดนลูกหลงนะครับขณะที่นายสมเกียรติคนเจ็บที่ถูกมีดบาดนิ้วบอกว่าผมกับเพื่อนไปนั่งเล่นไฮโลกับคู่กรณีประมาณกว่า10คนนะ ดื่มเหล้ากันด้วยดื่มไปด้วยก็เล่นไปด้วย
ค่ะ
ตอนแรกนั่งเล่นกันปกติพอสักพักหนึ่งมันมีปัญหาแล้วครับเหมือนจะมีคนโกงไง
อ้าว
เล่นโกงกันหรือเปล่า
อืม
สงสัยแล้วจนมีปากเสียงทะเลาะกันช่วงจังหวะชุลมุนครับคุณผู้ชมมีคนคว้ามีดอิโต้มาฟันแต่พลาดไปโดนนิ้วเขานะครับทำให้เขาเจ็บคุณสมเกียรติก็เจ็บไป นี่ครับเบื้องต้นครับไปกันหมดแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ไปโรงพักกันก่อนนี่ครับไปตรวจสอบนะครับในเบื้องต้นในสถานที่เกิดเหตุเนี่ยไปเจอไปหาอุปกรณ์เล่นไฮโลแต่ไม่มีของกลางนะ
ค่ะ อ้าว
เหมือนจะมีแต่ไม่มีอ่ะ เลยงงเนี่ยไปฝังไว้ตรงไหน
คือคงมีใครสักคนแหละตะโกนตำรวจมาไอ้จังหวะนั้นแหละคงช่วยกันแหละซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนในแคมป์เนี้ยแหละ
ไปหลบไว้ห้องไหน มีหลายนายใน5-6 นายนี่หาไม่เจอนะครับ
ใช่
ไม่รู้ว่าซ่อนไว้ในห้องไหนไงไม่รู้ครับต่อกันไปหรือเปล่า
ใช่แคมป์ค่อนข้างกว้างนะพี่ออฟเนาะดู
นี่ใหญ่นะ
ซอกซอยมันเยอะอะ
ใช่ไหมครับ
อืม
มี2ชั้นนี่ใช่ไหมเนี่ย่
ใช
ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะครับของกลางไม่มีก็เลยคุมตัวคู่กรณีทั้ง2ฝ่ายและคนเห็นเหตุการณ์นะครับไปสอบปากคำที่โรงพักเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนี่เที่ยงกันเลยเลือดตกยางออกจากวงไฮโลนะฮะก็น่าจะเล่นกันจริงแหละแต่ของกลางไม่มี
อืม นี่แหละก็บอกสุดท้ายนะเมื่ออะไรจะเกิดขึ้นเมียเนี่ยแหละค่ะตัวการแก้ปัญหาทุกอย่าง
เข้ามาห้าม
ถูก
โอ้
โอ้แต่ละมาทั้งกระโจมอกเลยนะไฮโลเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ
ครับ
ส่วนอีกที่